โดยเนาะบัดนี้ก็ได้แปลนไปหลายเติบเด้บัดนี้เนาะผู้ อันนี้ก็นอตีก็สิเอาเมื่อเมียนใส่น้ำกินน้ำยังแหละเนาะยังได้อยู่ เกลือป่านะเลยยัง
เกลือ
โดยยังอยู่เด้เป็นนัว
เกลือผงชูรส
เนาะก็แปลนไปหลายเติบแล้ว โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน โดยก็มาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วมาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้กะน้องอาตีก็มาอยู่เฮือนเก่าของน้องอาตีเนาะโดย มามื้อนี้กะน้องอาตีมาทำความสะอาดแบบว่าป้าบ่ได้มาหลายมื้อเนาะ แบบบ่ได้มา แต่ว่ามาอยู่แถวฐานเนาะก็แบบบ่ค่อยได้มาเยี่ยมมาเจาะพะนะ คนบ่อยู่กะต้นไม้ต้นตอกแบบขึ้นไปเบิดเนาะหกเบิดเลย โดยมามื้อนี้ก็น้องอาตี้กะมีโอกาสเนาะแบบว่างๆแน่หั้นนะเพราะว่าฝนก็คือฝนสิตกมันครึมๆฟ้าครึมฝนเนาะเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ก็เลยมา ทางหญ้าทางยุง <laughs> โดยอยู่เฮือนเก่ากะมื้อนี้ก็มีป้านางเพิ่นมาซอยเนาะเห็นน้องอาตี้มาเฮ็ดคนเดียวป้าเพิ่นก็อาสามาซอยน้องอาตี้โดยเพิ่นว่าที่น้องอาตี้ยังไปซอยป้าเพิ่นกะที่น้องอาตี้ป้าเพิ่นก็มาซอย โดยป้าเพิ่นก็มีน้ำใจเนาะเพราะว่าน้องอาตี้ก็ซอยเพิ่นหั่นแหละ เพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะแต่เก่ากะมื้อนี้กะป้าเพิ่นเฮ็ดน้องอาตี้เฮ็ดคนเดียวก็มาซอยคือกัน เพิ่นทางหญ้าอิหยังเนาะน้องอาตี้ก็ปลูกตัดมันหกเพราะว่าแบบคนบ่อยู่หั้นนะแบบถ้าได้เช้าเพิ่นก็บ่อยู่ แต่เก่ายังว่าแบบน้องอาตี้อยู่กับมันก็แป้นแน่เนาะจูดถ่านอิหยัง โดยก็ตัดกกไม้อิหยังแบบนี้แหละมันหกหลายหั้นนะ ถึงเฮาสิบ่อยู่ก็แบบมาเฮ็ดความสะอาดเมียนหั้นนะพอได้แบบออกมานั่งลิ้นอีหยังเนาะ อยู่แถวพุ่นกะสัญญาณบ่ค่อยมีน้องอาตี้ลงคลิปอีหยังนี่บางทีก็มาลงอยู่พี่เนาะ ลงคลิปบ่ได้แถวเพื่อนน้องอาตี้มันแบบว่ามันอัพแห้งหั้นนะเนาะ มันก็มีแต่ป่า แถวนี้ยังว่าบรรยากาศโล่งอยู่ โดย ก็เลยมา เสียหญ้าตัดกกหมอกกกไม้เนาะมันสิทับเทียงเลย <laughs> โดยตอนนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะว่าหกซำใด <laughs> โดยไปกันตอนนี้น้องอาตี้กับปั๊บมาเป็นกล้องลังแล้ว
โอ้ยเนาะเลย
โดยว่าหูเนาะต้นกล้วยก็ได้สูงสิกลัวฮอดหลังคาเฮือนแหละ <laughs> โดยทางปะนางเพิ่นว่ามาเอาปีกล้วยเอาเมื่อหนึ่งเนาะผู้เอาเมื่อต้มเมื่อแกงใส่ป้ายังก็ได้เนาะ โดยผู้ใดตัวนี้ก็ อ๋อแต่ว่ามันยังบ่สุด ก็แบบนี้แหละเนาะมันหกมันสิทับเทียงแหละกกไม้อีหยังก็เลยแบบซอยออกป้าเม็ดให้มันเป็นห่มแถวนี้ก็ได้ แต่เก่าน้องอาตี้จุดถ่านเก็บถ่านยังก็มีห่มกกไม้แบบนี้แหละเนาะ โดยเตาถ่านน้องอาตี้ก็ใกล้เฮือน ผู้ทางป้านางเพิ่นก็อยู่เทิงเฮือนผู้เนาะเพิ่นปัดเฮือนอิหยังซอยน้องอาตี้อยู่ <laughs> โดยโอ้ก็แบบนี้แหละเนาะแต่ว่าหญ้าหยังนี่ซสิบ่แล้วดอกมือนี่หลายแถวเทิงผู้เนาะไก่ป่า แบบหกคักอะลีนี่ <laughs> โดยน้องอาตี้กับมีโอกาสสิมา เนาะเด้มีแต่ตัดออกแบบนี้แหละ ทางเงินไอซาเพิ่นก็หกคือกันเนาะเพิ่นก็บ่ได้ออกมายังบ่ทันออกมาจุดถ่านเด้ น้องอาตี้ก็มาทำความสะอาดแถวแคม เฮือนแหละเนาะน้องอาตี้ก็ลือเอิ้นเฮือนแล้วบ่แม่นเทียงดอก <laughs> โดยเนาะเพราะว่าเคยอยู่เคยเศร้าเด้ ต้นข่านี่ทางเอยดวงเพิ่นมาขุดเอาไปปลูกดินใหม่เพิ่นว่า เด้ ก็มีแต่แถวนี้เนาะทางผู้ อ๋อหกเลย ถ้าให้มันอันจังมาจูด อยู่ดินเพิ่นต้องทำความสะอาดให้เพิ่นเด้ <laughs> เบิ่งในอันนี้ก็มองอันเตาไฟน้องอาตี้เนาะอันนี้ มองแบบหนึ่งขาวหนึ่งย่างแต่เก่าแหละผู้ อ๋อ ตัว หกคักอะไร หวดกันยังอยู่เนาะหวดน้องอาตี้หนึ่งขาวแล้วนี่ โอ้ <laughs> โดยหนึ่งใส่นี่เลยแต่เก่าเนาะขาดแบบนี้ยังหนึ่งได้เลยน้องอาตี้นะเอาอันใบไม้มาห้อง ก็หนึ่งได้อยู่ เนาะอันนี้ก็ติบเข่าว่าเสียเอาไปเมื่อใส่เขายังได้บ่เนาะนี่ ได้อยู่เด้ ยังบ่ได้ขาด โดยกันหนึ่งมองนี่เลยนะเนาะ <laughs> ลังกะซีกะแบบนี้เลย โดยผูกทางเทิงกันเนาะสิโอบสิบ่เห็นเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กกอันเอิ้นกกน้ำคลองเนาะทางนอตีเอิ้น โดย อ๋อนี่ต้นกล้วยทางยายน้องอาตีปลูกอันนี้นะ โอ้เนาะ อันจักเพิ่นเอิ้นกล้วยอีหยังนะอันนี้ กล้วยน้ำบ่หรือกล้วยหยัง โดยเนาะเครือบักใหญ่หนึ่ง <coughs> เริ่มสีอันนั้นได้กินแล้วนี่ มาหักษาเมียนเนาะเดี๋ยวมันอันสุกแล้วก็ได้กิน เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางปะนางเพิ่นว่าเฮ็ดหยัง อย่าตกใจเด้อเนาะเฮือนอตีนี่หกเป็นพิเศษเลย <laughs> โดยอ๋อเนาะแบบนี้เลย บ่ค่อยมีเวลามาเยี่ยมมายามเนาะแต่เก่ายังว่ามาคุมืออยู่ อาตีก็เลยมีโอกาสได้มา เมียนให้มันแป้นเนาะแบบเฮาบ่อยู่ก็เฮ็ดให้มันแป้นนั่นแหละ แต่เก่าตารางนอตีนี่บ่ได้เป็นแบบนี้เด้เนาะแป้น คนบ่อยู่มันก็หกมาเก็บส่งเสือเก็บเมื่อยังบ่เบิดเดี๋ยวนี้นะ น้องอาตีเก็บแต่เก่าก็ แบบมันก็ลายเนาะสำว่าเฮือนนั่นแหละ เก็บเมื่อ ผ้าห่มก็ยังอยู่ได้ผ้าห่มน้องอาตีเนาะอันนี้ เป็นที่นอนนั่นแหละกำลังสี กำลังสีปัดกินนี่แหละเนาะสีซักเมื่อเมี่ยนฮะนะ ก็ยังตุ่มได้อยู่แบบนี้แถวนี้นะ เสียดายมัน แบบคนที่บ่มีกว่าเฮากาเพิ่นก็ยังเงินแบบขาดกว่านี้ก็ยังได้ฮะนะ แต่ว่าอยู่เฮือนน้องอาตีนะบ่มี น้ำก็เลยแบบบ่ได้เอาเมื่อช่วงนะ น้องอาตีก็ว่าสิซักอยู่น้องนี่แล้วก็จังเอาเมื่อพุ่น เพราะว่าน้ำก็น้ำซื้อฮะนะ มันก็ต้องเปลืองเพราะว่าทางยายเพิ่นก็ถ้าน้ำเบิดก็เพิ่นมาอาบอยู่บ่ได้ ก็เลยปะเมียนให้ทางยายเพิ่นอาบเนาะ กะน้องอาตีก็อาบคือกันแต่ว่าแบบซักผ้าห่มมันยังนี้มาซักอยู่น้องก็ได้เนาะ <laughs> โดยเดี๋ยวน้องอาตีก็สิขึ้นไปเทิงก่อน อ๋อป้านางเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนะ
ได้ยังให้ไม่งอดตอดมือตอดยังละมาซอกเด้อเฮือนลาตีนี่สุดยอด
<laughs> โดย หกขักเนาะป้าเนาะมืดเลยสบายดีป้า
สวัสด
ว้ามื้อนี้กันเนาะป้าเพิ่นอาสามาซอยพี่น้องเอ้ย
ี
<laughs> โดย
มาเด้อหมดเงาะแม่งอดกันหลายๆลงข้างล่างก็สองโต๊ะละค่ะ
มีบ่ปะ เอาหลุดย่านได้ต่อนั่นเจ็บเธอได้ปะเอ้ย
นะ
ถ้ามีแล้วบ่เสือโตสิเอาไปตัดพื้นหนุ่งไปตัดไม้ตัดตอก
เดี๋ยวหาเอาอยู่นี่ละ
เด้อนี่ป้าว่าสิเอานี่ ป้าเนาะเสือหนุ่งยามหนาวเลยเด้นี่ <laughs> โดย
เขาปลาพื้นยุ่งจึงมากิน
เดี๋ยวสิผาดมีในสาวอันไม้นี่เนาะปัดเมื่อจังเอาเพิ่นว่าสิเอาเมื่ออัน หนุ่งไปตัดไม้ตัดตอกเพิ่นเนาะ <laughs> โดย
ป้าจะอีหยังเป็นอีหยังอะ
นี่แหละ66เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บกันเนาะสิตั้งกล้องมันก็น้องอาตี้ก็ได้
มาเด้อมาสอยกันมาสลัน
เฮ้ย ระวังเด้อป้าเด้อ ระวังแมงงอดเด้
มาสลันซอยกันเด้อพี่น้อง
โดยเนาะตอนนี้น้องอาตี้ก็สิไปหาเก็บส่งเสือเอาเมียน
ก็ต้องสักเอา
อ๋อหกขักอะไรตั้งกล้องเมียนนี่ก่อน เมียนอยู่เทิงเฮือนก่อนจังลงไปเชียร์หยางตารางเนาะ หกขักหกนี่แท้อันนี้จะหืดหรือเปล่า
ยัง
จะอีหยังอันนี้สาบหรอ
ตัวในหื้อแล้วผมกองไว้ผม อย่างงูเงี้ยวเขียวกระป๋อมหันแหละ เจ้า
ไม่งอดนั่งโอ้
ไม่ใส่
นี่มันลงหลุมแล้วมันลงอยู่ในอันนะไม่แป้นนะ
เห็นบ่
ย่านเลย <laughs> ก็ตีย่านไม่งอด นี่ปะนั่งปะนั่ง
เด้ ของแท้จ้ะ
เธอย่านเนี่ย
อย่าเห็ดไว้ชานไว้ให้มันเป็นระเบียบ เจ้าทิมมาเสียมันก็ไม่งอดชนนี่แหละ
อะไรย่านไม่งอดเลยค่ะ บ่มีศพมือใส่เนาะ วายเก็บบ่ ป้านาง
ยัง
เก็บ
เห็นไหม
ขึ้นมาลายใช่ปะ
เออ กะสิบอกติ
เขาบ่ได้ใช้เกิบขึ้นมาเนาะ ยากเลย ต่อตีนเลยป่ะเลย แล้วเขาไปเอาเกิบ จะหัวยังเอาย่าเนาะ เฮามันตอดเลยเฮาเจ็บเจ็บใจ ขอเอาเกิบขึ้นน้ำเนาะเพราะว่าน้องตีอย่าไม่งอดตอดตี เพราะว่านั่น ไม่งอดร้ายได้มันหกเนาะ นี่มาปะ
ขอให้มันนี้ที่ซื่อเนี่ยละ
ยังไง
ที่ใส่น้ำไปกินอยู่ป่า
เด้ป้าเพิ่นสิเอาเด้ทงนี่เพิ่นว่าสิไปใช้น้ำกินอยู่ป่า
อย่าพาไว้อันนี้เบิ่งอันนี้ก่อน
เลย ก็อีหยังเนาะยังอยู่เด้นี่เดี๋ยวแม่ในกระตาเนี่ยเอาเมื่อเฮือน อ๋อกระเป๋าใส่ตังค์กระเป๋าใส่เงิน มีเงินอยู่บ่เนาะเบิ่งก่อน เดี๋ยวเอาตีสิเบิ่งเด้อ
นี่วะ
รุ่น
โอ้ยป้าที่
ป้า
เบิ่งนะ
อ๋อ
ป้ามีแต่ใบโนล่าโห
มาละ เขาบอกคิดได้ว่ามีเงินนี่
ฮะ
บ้า
เฮ้ย ป้าเงินอีหยังนี่
บ่คิดว่า อ๋อเนาะยังนะ
ฮะเงินอีหยังเลยมึง
เอาบ่ โอ้โห เงินอย่างอันนี้
ป้ามีแต่ของ
บ้า มาดา เป็นเสียนี่
ชื่อได้บ่
ซื้อได้เลย
ป้า มีแต่ใบลอย
ใบอย่างนี้
ใบลอย เงินประเทศใด
ป้าเนาะเป็นใครมาประเทศเงินนี่เลยเนาะโชคดีเลยเนาะอติ
เงินประเทศใด
โอ้
อันหัวละล้านผมยาวๆไหม
ว่าหยอกที่ซื้อเนาะแบบอันเป็นเงินอย่างน่าเก็บเอาได้แต่เก่า แบบเก็บเอาในกองกระยะ ทางกระยะค่ะนะ อันที่ว่าเพิ่นมาถิ่มแล้วเลยเนาะตีไปหลินแต่น้อยเนาะเห็นแล้วก็เก็บเอามาแต่ว่าไม่ตู้เพิ่นน่ะเก็บใส่กระเป๋านี่เนี่ยแหละ <laughs> บ่แม่นเงินซื้อได้ดอก โดย ก็เลยเก็บเอาเงินซื้อแล้วบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังได้เนาะ
ป้าเป็นกระเป๋า
โดย เบิ่ง ว่าเห็นขี้เข็บตัวบักใหญ่เนาะกี้นี่ ก็นะ เนี่ยกัน
เอบเจ็บ
บ่ลงไปตัดพื้นบ่
อย่างัวชน
เด้พี่น้องเนาะให้ป้านางเพิ่นนุ่งไปตัดไม้
งัวชนแหละ
ตัดไม้อยู่ป่า <laughs> โดย
บ่เอาเด้อขอยานงัวชน
เก็บเอาเมียนซักเสียดายมัน
เป็นหยังเป็นหยังจะพาเมื่อไรจึงเลือกเอา
น้องอาตีจับแบบนี้เนี่ยบ่แม่นว่านั่นได้ยันไม่งอดเนาะคอยจับ
นี่
เดี๋ยวจับแห้งว่าบ่เห็น ยันมันตอดแล้วเจ็บได้
อันนี้กองไว้นี่ขยะ
เลย อันนี้เข็มขัดน้องราตรีเนี่ยนี่ขาดบ่ล่ะ
เอาไว้ตั้งคน คือได้มีเหา
ไปโดนแล้วสู้ห้างเลย แบบไปน้ำหมูแล้วก็ติดเฮาไปนำเลย
เอ้ย
โอ้ขอกว่าสิมาเมียนมื้อได้กับบ่ได้มาเมียนเนาะมื้อนี้กะทางป้านางเพิ่นมาเมียนซอย มือได้กับบ่ได้มาดอก
โอ้ยโบเวียนนี่แต่เป็นตาอันนั่นเลยที่เก็บมันงอดอยู่
ทำรถยานไม่งอดแท้
บาทก็บ่ต้องปู ระยะ
อันนี้นะยังวะ เออกล่องโทรศัพท์ แม่มีกุ๊กนำปะนางสิใส่ก่อน
เนี่ย
อ๋อขี่เข็บตัวบักใหญ่หนึ่งปะนางฉีดกินนี่นะ ฉีดจะจับจะฉีดได้ใช้กิน
คิดนั่น
ว้ารุดแต่อันแท้เจ้าน่ะมันเข่าไปในหมอตั้งโทรศัพท์เลยปะนาง
แต่ว่า
ว้าทุยก้นเข้าไปได้เดียวหนึ่ง พอดนี้ เข่าไปในนี่เลยได้ปะเลย อ่ะไม่แต่ยากเลยนี่ คนบ่อยู่เพราะว่ามีแต่ขี้เข็บไม่งอดอันนี้นะ เข่าอยู่นี่แหละยัง
มันเขาหันไป
เด็กเข่าอันนี้เลยแหละเพราะว่ามันก็อาจจะ
นี่ตัวนี้เอาพาดไว้คุณก่อนนี่
ว่า บ่มีพ่อนะป่าเนาะ มีแต่อันนี้นะ
เมื่อไรเจ้าจึงอันนั้นเอา เขาพาดไว้นี่กันเด้อ
อันนี้หมอกระทะทอดไข่ <laughs> นะ ทอดไข่ก็ได้นะ
เป็นบ่
ได้ นะนี่คือบ้านอันเลยเนาะอันนี้เนาะ เอาของไผ่วะ
บ่ จะทำผู้ใด
บัตรกด
ผู้ใดมี กดบ่
กินนี่เขาตกใจเบิดเท่าแน่เลยว่าพุกตกอยู่พุก <laughs> ร่างเห็ดค่ะ
ไปพุ่นก่อน
ก็คือเลย
น้องแก้วบัวไหวแห้งกระเตกแล้ว
เพราะว่ามันแห้งหกแบบ
ชิว ฉลัน ฉลันของแท้ออก
สลันได้ปะนางสั่นแห้งๆกินนี่ อันนั้นขี้เคบหล่นตัวบักใหญ่หนึ่ง เขาบ่ใช่เลยเขาต้องเอาถิ่มเนาะป่าเนาะ ถ้ามันตัวใดมันขาดนะ ตัวใดมันดีกะยังพอว่าแล้วเอาเมียนเนาะ
เธอได้ดีเขาก็เก็บไว้เป็นบ่ต้องอันนั้นบ่ต้องปูมัน
เลยเนาะ สาดกะยัง กะซ้ำเฮือนเลยนะยังบ่ได้เก็บเมื่อเบิด
บ่ปูมันก็ได้ค่ะ
โดย
ก็
<laughs> มันอยากสะท้อนแสงน้อยหนึ่ง กระตุกน้ำก็ยังอยู่ด้วยนี่ยังบ่ทันเอาเมื่อซ้ำ ยังใส่ได้เลย เนาะน้ำมีน้ำหน่อยหนึ่ง
มีเสือกเหรอ
เสือกบ่ คือบ่เห็น
เฮาก่อไว้นี่ยัง
เสือกเฮาทักฐานได้ไปใส่ อันนี้นี่ศาสตร์อันนาแม่ประบนได้เป็นคนทักนี่ อันทางแม่ตู้เพิ่นแลกทานเพราะว่าเอามาปูแต่เก่าบ่มีหมองปูบองนอนหั่นนะ แต่เก่าทางอ้ายพามีเพิ่นนอนนั่นนี่เนาะ <laughs> น้องอาตีนอนอยู่ทางนั้น แต่ว่ายายเพิ่นนี่นอนอยู่หลุมพี่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นขึ้นเทิงบ่ได้หั้นนะ
ไว้นี่ก่อน
บัดนี้ก็มีที่สิเก็บสิซักเอาเมื่อเมียนตัวใดมันดีก็ได้ โอ้ย โห กระตุกอันนี้ก็ยังใส่น้ำมันยังได้อยู่ได้นี่
ไปทิมลงตารางก่อนแล้วนะตี
โดย
ไม่ได้รังเกียจเด้ ขยันแม่งกันนะ
ไพ่สิรังเกียจเท่านี้แหละย่านฮีเคฟเท่าใดเฮานะ
น้ำมันอยู่ให้มันอยู่ล่ะ
เรื่องย่านนะบ่ได้ รังเกียจดอก <laughs> ที่นี่เห็นมันเข่ามาในนี่นะเนาะน้องอาตีก็ย่านเลย
ผาดมือเฮาแล้วมือ
เอาพลอยมาใครแน่เอามาเอาใหม่มา
บ้ายายคือกินยาล่ะ
มองเราตีนอนก็ มืดมืดดอก <laughs> มีแต่สาดเนาะนั่นนี่ เดี๋ยวเอาพลอยมาปัดนี่ก็แป้นเลย ทาน ยาดีกระเพาะของยายเพิ่นได้อันนั้นแต่เก่า
ที่อันนี้บ่แม่นยาที่ก็พอได้ยาเสพติ
อ๋อยาเฮาเด้ เฮาบ่สบายเลยไปคลินิกเพิ่นใหายหลายหลายได้ยานี่นะ แต่ว่าเฮาน่ะบ่ได้กิน
ยาเสพ
<laughs> เบิดคุณและโดนหลายก็ได้
เออยาอักเสบ
โดย
หมดคุณแล้วก็ทีม
เดี๋ยวกูหมูออกเลยเนาะ ว้าสายมันจนอันนั้นเบิดเลย สายมันจนอันอิหยังนะ ดอกแดกไปแล้วเนาะ
อียังหัดติ้งอย่างนี้
เห็นบ่ ปะนางตัวเฮา เฮาแห่งยาน
อียังเสียติ้งอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
นึกว่ามีอันนี้สะดอกเนาะยานเด้
คุณเด้อละตีเอาลงไปจุบน้ำหมู
โดยเอาลงหลุมก่อนก็ได้ป้าเอ้ย ยานดิ ถ้ามันตอดนี่นะเจ็บแท้เจ็บหว่าเลยเฮานะ <laughs> จนหายพุ่นเลย
ซิว
มีบ่
จับ
มีบ่ปะ
กระลุ่นน้ำกันนี่เลยนะ
มีบ่ เปิดเปิด จ้าเออ้าวบ่มี <laughs> แต่เก่าเห็ดแต่แรกๆเบิ่งเฮือนคือสูงสูงนะปะเนาะบัดแบบว่าเห็ดเรียบร้อยเพราะว่าก็จะคือต่ำๆโดยคนนอนอยู่เนาะ
หยุบลงหยุบลง
บ้าหกขังหกไหนอะไรเฮือนนอนตีก็ได้ <laughs> สีแป้นกับสีแป้นมื้อนี้แหล้วเนาะปะนางเพิ่นมาซอยนี่นะ <laughs> เฮาสิหาหมองตังกล้องอีกก่อนสิเก็บอันนี้ลงหลุม
เก็บโลดตัวใดเอากะลงไปคัดเอาอยู่หลังค่ะ
โดย อึบ ทงยางที่ถิ่มน้องราตรีก็จะสิเก็บลงไปถิ่มเลยเนาะมันหกโคตร โอ้อันนี้จะเป็น
ฉันแล้วบอกเอาผัวมาอยู่ป้าให้ปวกขึ้น
<laughs> นางหัวตลกเทเด้
เอาผัวมาอยู่ตัวเรื่องแหละ
มาอยู่น้ำบ่ได้ดอกเนาะมันหกขนาดนี้ อึบ กระตุกอีหยังกะเอาไปลงหลุมผู้เบิดแหละตัวใดมันใส่บ่ได้เนาะ
ผู้เอาลงล่างผู้มาแล้วเลือกเอา
อึบ
น่ะอันขวดน่ะเอาลงมากะยิงเขาไฟ
โดย
ขวดตีแล้ว
ทงยางอันนี้เนาะ ป้าไม่นี่แล้วก็ สิแม่นจูดเนาะป้าเนาะ ลืมเลยเฮากะ
แค่แนมเฮาทิมเขาปลาก็หกปลา
โดยเด้
เขานั่น
เริ่มแปลนมาเลย ยังสิตัดกกอันนี้ออกอยู่เนาะมันทับล้างเถียง เดี๋ยวเราตีกับสีมั่ม มาปะเป็นแถวนี้นะเนาะเพราะว่า เมียนให้มันอันแห้งๆจากจูดคือป้านางเพิ่นว่าเอาแหละทิมเขาป่ากับมันหก
หกเลยมันบ่เปื่อยก็ยัง
แม่นแล้ว โดยเนาะแต่ว่าพานั่นอันนี้ของน้องตีก็ยังใหม่อยู่ได้พี่น้องเนาะ บางเพิ่นบางหลังนี่มันอยากอันนั้น เพิ่นพากระจาดเนาะอันนี้ บางหลังกะมันสีตกอย่างนะเพิ่นมันสิเป็นสีดำๆเนาะ คือว่าแหละมันบ่ได้ถึงน้ำพ้นปานใด ที่เก็บแมงงอดหลายหลายเนาะแต่ย่านนี่ มันก็ยังใหม่อยู่ คนบ่อยู่มันก็อยากเป็นสีสาวๆหน่อยนึง <laughs> โดย ตีกับทางกับปะนางเนาะ ปะนางเพิ่นก็ว่าทางซอย อันนี้ <laughs> โบ โดยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกระตุกอันนี้ก่อนสิเอาลงหลุม ลงแม่นอยู่หลุมเบิดเลยเอาป่าเนาะ
แม่ลงไปเลือกอยู่พุ่นกระตากระตีกะ จะได้เอาจะได้ว่าเอา
กระตุกอันนี้ก็ยังใส่น้ำได้เลยนี่
แต่ว่า
ยังดีๆเลย
เมื่อไรจึงเก็บขึ้นมาใหม่
เลย
กระตากระตีค่ะ โยนลงหลัง
มีหอดหมอหอดยัง
หมอจะโยนถิ่มเลย
โอ้ถิ่มไม่ได้เลยบ่วงก็มีแต่เก่าเนี่ยเป็นแถวนี้แหละแต่สิบ่มีของเนี่ยเนาะแต่สิแม่นอยู่ใส่ เว้ยขี้เกียจยาก
ไปไปสั่นละมันจริงเป็นไว้
นี่ยังไง
เขาขวดติ
แม่นบ่
อีหยังไข่แล้วก็ปบไข่แล้วก็ปบ
อันนี้นะ น้ำตาลได้ปะนะเอ้ยเขาเห็ดอะไรแต่เก่ามันเอิญเห็ดอีหยังวะมันเห็ดหวานน่ะนะเขาซื้อแป้งมาแล้วเขามาเห็ดแต่บ่เบิด น้ำตาลกับย่างบ่กะลายนึง ดีเลยปะนะ เขาเห็ดในติ๊บขาว เอาไปกิน อ๋อ
แต่
ยังอยู่เอาไปเห็ดก่อนเห็ดให้ปะนางกินนี่ติดใจเลย เอานี่ปนใส่กันแล้วก็ใส่น้ำดิบแล้วก็เอาไปต้ม แซ่บ
นั่นเห็ดบัวลอยบ่
แม่นเห็ดเป็นหรอ
เขาต้องใส่ไข่นะบ่บัวลอยอยู่แล้ว
ใช่ไหมอันนี้บริษัทมีแต่แป้งกับอันนี้นะ
นะมีแต่แป้งกับน้ำมันก็ขี้แซ่บเขาก็ถูกไข่ใส่เลย
บอก
บัวลอย
กันนา
<laughs> นะไอ้บัวลอยเด้เพลงบัวลอย
อ๋อยังดีอยู่เอาเมื่อดีกว่า เอาเมื่อ น้ำตาลเนาะไปซื้อนี่ก็แพงเตี๋ยวเด้ ว้าวจริงๆ
เคลื่อนไหวลงเก็บอยู่หลังนั่นแหละ
เมา ติดตัว โดยเนาะบัดนี้ก็ได้แป้นไปลายเติบเด้บัดนี้เนาะโอ้ อันนี้ก็นอตีก็สิเอาเมื่อเมียนใส่น้ำกินน้ำยังแหละเนาะยังได้อยู่ เกลือป่ะนะเลยยัง
เกลือ
โดยยังอยู่เด้เป็นนัว
เกลือผงชูรส
เนาะก็แปลนไปหลายเติบแล้วทางนี้ก็ได้แต่เก่านี่ก็จะหกหน่อยหนึง <laughs> โอ้
บ่ได้ว่าหกเลยหนึ่งหกคักๆนี่นะ
โดย ที่นอนอันนี้ แป้นเลยถ้าบ่เมียนกับบ่แป้นเนาะป่าเนาะ
บ่เป็นเลย
<laughs> โดยเดี๋ยวนอตีก็สิจบคลิปไปก่อนเนาะคลิปนี้ก็ยาวแล้ว โดยมื้อนี้ก็มีป้าเพิ่นอาสามาซอยน้องอาตี อ๋อจนบ่ได้ไปตัดไม้พี่น้องเลยเนาะ <laughs> โดย
ได้รางวัลได้มื้อนี้
แม่นว่า <laughs> โดยก็สิจบคลิป
ไม่ก็บ่ได้ไปตัดสิได้รางวัลอยู่
โดยสิจบคลิปไปก่อนเนาะป้านางเอ้ยสบายดีเด้อป้าเด้อ
โดยสบายดี
ขอบโมขอบใจหลายๆที่มาซอยเฮาเนาะ
โดยโดย
ถ้ามีหยังกะเดี๋ยวเฮาก็ไปซอยป้าคือกันแหละ
โดย
ต่างคนต่างซอยกัน <laughs> โดยเนาะโอ้มีตารางก็ได้ <laughs> มีแต่งาไม้งายัง จากคลิปนี้ก็เนาะตี้ก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องลาตี้ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาโดยจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอโตวไปแล้วเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี